เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรื่องที่แซกอยากจะปรึกษาคือเรื่องผู้หญิงเชิญเลยค่ะ
ค่ะครับผม ครับอ๋อไม่ใช่ฮะ
ฮะ
ครับ
ใช่ดิ
คือแบบนี้แซกเนี่ยพี่หนิงแซกเนี่ยส่งวันเดือนปีเกิดมาเรียบร้อยแล้วเรา
อ่ะ
ครับ
ดูเรียบร้อยทำการมาเรียบร้อยแซก
ครับ
อืม
ขอ2ข้อ
ครับ
ข้อที่1แซกเนี่ยลองสังเกตดูแซกมีสัญลักษณ์ที่เป็นไฝหรือขี้แมงมันอยู่ฝั่งซ้ายของบริเวณหูไหมถ้ามีให้ไปเอาออกเพราะนั่นคือคำมั่นสัญญาที่เคยให้สัญญาอะไรเอาไว้ไปเอาออกแล้วหนึ่งนะ2ให้แซกเนี่ยเดินทางไปเมียนมาไปที่เจดีย์ชเวดากองไปตรงบริเวณพระประจำวันเกิดของตัวเองเนาะไปตั้งจิตฐานขอถอนคำมั่นสัญญากับคนรักเก่าทั้งหมดที่เคยค้างค้างขอให้จบกันแค่นี้แล้วทุกอย่างจะจบเพราะทุกวันนี้คำมั่นสัญญารั้งเธอไว้อยู่เธอมี2จุดอย่างที่บอกจุดหนึ่งถ้าเกิดมีกรณีที่บริเวณหูฝั่งซ้ายมีไฝเม็ดหนึ่งหรือถ้าเกิดในกรณีเธอคำมั่นสัญญาไปล้างให้หมดทำแบบนี้แล้วทุกอย่างจะดี
ครับ
รู้ไหมว่าตัวเองมี
ไม่ได้สังเกตแล้ว
ไหนเบนดูดิโชว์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 
ขอโทษนะ ตกใจเลยอาจารย์ นี่เธอมีจริงๆแต่หันไปดิแซคดูดิ ดูดิ ดู เห็นเปล่า
อ๋อใช่อ่ะ
สองอันด้วยอะ
ต้องเอาออกหมดไหมอาจารย์
เอาออกเฉพาะด้านบน
เอาออกเฉพาะด้านบืน
ค อในวันเดือนปีเกิดเขาเนี่ยเขามีสัญลักษณ์ที่เป็นความทรงจำหรือสัญญาบางอย่างที่มันต้องเอาออกถ้าเกิดเนี่ยมันติดภพติดชาติกันมาต่อ
อ๋อ
ครับ
ให้เธอมีใครสุดท้ายคนโกรธเธอต่อให้คนคนนั้นเธอให้เงินเขาไปเยอะต่อให้คนนั้นเธอดีเขายังไงสุดท้ายเขาโกรธเธอแค่เรื่องเดียวเป็นเรื่องเล็กๆแล้ว
เขาก็จะกลับมาเอาคืนอย่างเงี้ยเหรอ
หมางกันอีกเลย
อียา
รีบไปทำซะไปเมียนมานะคะ
นี่ไง นี่ไงเพราะมีคนทักไงว่าผู้หญิงคนเก่าของแซกจะเคยทักใช่ไหมว่าจะกลับมาทำให้แซกปวดหัวถูก
ใช่ครับตั้งแต่ หลวงพ่อท่านหนึ่งฮะ
ค่ะ
พูดกับผมก่อนที่จะมีปัญหากันนะ
ครับ
ครับผมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งนะหรือว่าในภายเดือนนี้แหละ
เออ
มึงจะได้ขึ้นลงขึ้นศาลนะ
อุ้ย
แล้วขึ้นไหม
อืม
ขึ้นจริงฮะอาทิตย์เดียวผ่านไปอาทิตย์เดียวฮะก็
อุ้ย
ค่ะ
มี
งั
ปัญหากันมีประเด็นกัน
้นรีบไปเอาออก
ไปออกซะ
โอ้ไม่ละ
เดี๋ยวบอกให้ว่าที่ไหนไปเอาออกดี
ไม่แล้วทำไมต้องไปพม่าทำไมต้องไปไหว้
คือแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะต้องไป ถอนคำมั่นสัญญาที่ประจำวันเกิดเขาตรงบริเวณเจดีย์ชเวดากอง
ค่ะค่ะ
ต้องไปที่นั้นเราตอบไม่ได้มันเป็นความลับสวรรค์เมื่อ
อ๋อ
เพราะว่า
ไปปั๊บคุณพลิกเลย
เจ ดีชเวดากองเองอ่ะจะมีพระประจำวันเกิดที่อยู่ล้อมเจดีชเวดากอง
ถูกต้องค่ะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์
ค่ะ
ไปทำซะแล้วทุกอย่างที่ทำให้เธอไม่รุ่งเนี่ยมันจะดีดเธอรุ่งขึ้นมาทันทีเลย
โอ้
ซึ่ง
เรื่องบางเรื่องก็นะพูด
ใช่
ค่ะ
ยากนะ
ซึ่งของแซกเองคือวันพฤหัส
ใช่ครับ
ก็ไปเดินวนรอบเจดีหาดูวันพฤหัสอยู่ที่ไหน
แล้วไปลดอย่างละ3
เออ
3 3เดี๋ยวให้รายละเอียดไปว่าต้องทำยังไง
ได้ขอบคุณครับ
อ่า
นั่น